สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ คนที่ผ่านทางมานั่นเองนะครับ วันนี้ครับมาพูดกันหลังดูมาสปอยกันหลังดู Card fight Vanguard will Dress ตอนที่ หก กันนะครับผม เนื้อหาอาจจะไม่ได้มากแต่บอกได้เลยว่าตอนเนี้ย ทำผมรู้สึกสุดยอดมากๆเลยครับท่านผู้ชม เป็นไงไปดูกันดีกว่าครับไปไป โอเคครับผม เริ่มมาด้วยอดีตที่เมกุมินึกถึงว่าตอนมุคาเอะจินกิเอาบัตรเชิญดีลักซ์มาให้ทุกคน เมกุมิได้บอกว่า เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ ว่าแบบเออ พวกเราเนี่ยชื่ออะไรแล้วทำไมต้องให้ไปแข่งด้วย มุคาเอะจินกิได้ตอบไปนะครับว่า อ๋อ แมตช์มีผู้ชายในตำนานที่ชนะ ยี่สิบ แมตช์รวด เป็นคนที่สุดยอดมากเลยเนาะแต่ตอนนี้ถึงเขาไม่อยู่แล้ว ก็อยากจะเห็นทุกคนหรือคนใดคนหนึ่งใน Blackout สืบทอดพยัคฆ์แห่งคางะอะไรประมาณนี้ครับ เมกุมิเนี่ย ฟิลขาด ก็เลยพูดออกไปเลยว่า จะดีลักจะอะไรก็ช่างมันเถอะ พวกเราจะไปประกาศศักดาเอง มุคาเอะจินกิก็ชอบใจสิครับ เพราะว่าเขาอยากเห็น fighter สู้กันอยู่แล้ว แต่เมกุมิก็มาขอโทษยูยุทีหลังว่า ฉันพูดเหมือนเป็นหัวหน้าเลยขอโทษนะยูยุอะไรประมาณนี้นะครับ ยูยุไม่ถือสาครับ โทมาริก็ไม่รู้สึกอะไรซากุสะก็ไม่โกรธครับผม แต่ว่าตอนนั้นก็ ย้อนอดีตว่าเมกุมิเนี่ย ไปสู้กับมิเลไปอะไรนะครับ ก็คือจดทุกอย่าง เอ่อเมกุมิเขาไม่ยอมแพ้ จดวิธีการเอาชนะวิธีการรับมือ ต่างๆไว้มากมายเลยครับ ไปสู้กับมิเล แพ้ไปเจอฮารุกะอะไรอย่างนี้ แล้วก็กลับมาสู้กับทีม Blackout จนสุดท้ายนะครับ โทรไปหาดันจิ ตอนนั้นดันจิอยู่อเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนดันจิกินราเมงอยู่นะเขาไปโทรกวนถามว่าเออ ดันจิมีวิธีแนะนำไหมว่าแข่งทัวร์นาเมนต์เนี่ย มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหม ดันจิบอกว่า นอนให้เยอะๆก็พอ มีแค่นี้แหละครับผม อะไรอย่างเงี้ย เมกุมิก็เลยถามไปว่าเฮ้ยไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเหรอ ดันจิตอบไปเลยครับ อย่างเมกุมินอนให้พอ ที่เหลือก็ไม่เป็นไรหรอก จดไว้เต็มก็ไม่ต้องห่วง แต่ว่าอย่าตื่นสายจนโดนแพ้บายนะ เมกุมิก็เลยบอกว่า <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ ก็เป็นมุกหยอดนิดๆหน่อยๆสำหรับคนชอบดันจิกับเมกุมินะครับผม เสร็จแล้วตัดไปตอนที่เริ่มสู้กันนะครับ อ่ามิจิรุ มิจิรุได้หันมาถามเมกุมิว่าเออเออเมกุมิเนี่ยเป็นเพื่อนของดันจิใช่ไหม ถ้าถ้าเป็นจริงๆเนี่ยคือเก่งแบบดันจิหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเมกุมิก็ซัดไปครับ ไม่ลองก็ไม่รู้หรอก อืม มิจิรุก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป แต่ว่ามิจิรุเล่นด้วยความสนุกนะครับผม ในตอนที่ทำให้ผมว้าวก็คือ มิจิรุเนี่ยรู้ว่าเมกุมิเนี่ยจะต้อง ride แมกโนเลียเอลเดอร์ได้แน่นอน แล้วด้วยความที่แมกโนเลียเอลเดอร์เขาจะแจกแถวหลังเนี่ยตีตีได้ แล้วแถวหน้ามันก็ตีได้อยู่แล้ว ก็เลยสามารถทำหก wave ได้ โดยที่มันจะมีไอ้กวางสีชมพูอ่ะ อ่า ไอหมีกวางนั่นแหละครับผม มันจะทำให้แมกโนเลียแรงตอนผมไปแข่งก็เจอมา พอมิจิรุเขารู้เนี่ย กักไว้ตั้งแต่ dam แรก dam สองเลยครับ ป้องกันไว้เมกุมิก็เช็คคลิไอ้นี่ก็กันนะครับผม แล้วพอเอ่อมิจิรุ ride เป็นเกรดสองเนี่ย มิจิรุก็ไม่ได้แห่ครับ call จิเวล call ออกมาจาก skill แล้วก็ boost เจเวลนีตีไปแล้วก็เด้งเข้า soul ไม่มีอะไรครับ แปะเมกุมิไว้ dam เดียว เมกุมิที่เห็นท่าว่าเออ มันมี dam เดียวเว้ย มันเล่นอะไรไม่พอ เพราะแมกโนเลียเห็นมันต้อง counter blast หนึ่งแล้วเมกุมิจะเก็บอีก dam หนึ่งเนี่ย ไว้ไว้ใช้สำหรับแบบเอ่อไอออเดอร์อะแต่ว่ามิจิรุเก็บไปแค่ทีเดียว เก็บไปแค่ dam เดียว เมกุมิก็เลยใช้ได้แค่ออเดอร์นะครับผมและออเดอร์เนี่ยเขาจะถมเขาจะถม deck ตัวเองลงหลุมสามใบแล้วจะ call การ์ดอะไรอ่ะอ่า call การ์ดเกรดสองอะไรมา แล้วเขา call call ไอเสือลงมาตี ผมจำไม่ได้ว่ามิจิรุปล่อยอะไรไปบ้าง แต่ก็มีป้องกันกับปล่อย จนกระทั่งพอมิจิรุ ride เป็นเกรดสามเนี่ย มิจิรุรู้ว่าเมกุมิเนี่ยพยายามเติมบอร์ดเพื่อให้มือ มือตัวเองใช้น้อยลง แล้วก็ turn หน้าที่ ride เป็นแมกโนเลียเอลเดอร์จะได้แหกมิจิรุให้ได้เยอะๆ มิจิรุรู้ถึงตรงนั้นครับ ก็เลย call เกรดสามที่ชื่อว่ารีทัสเกลเลอร์มารีทัสเกลเลอร์เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อ vanguard ถอด soul อ่าสี่ใบหรือมากกว่าด้วย skill ของ vanguard นะครับเขาบอกว่าเอามือตัวเองเนี่ย ยัดเข้า soul และจั่วหนึ่งใบ แล้วเขาจะได้ retire rear guard หนึ่งใบของฝ่ายตรงข้ามตัวอะไรก็ได้นะครับ นั่นแหละครับไอความครบครบเครื่องแบบนี้ทำให้เขา retire แถวหน้ากับแถวหลังของเมกุมิไปได้อย่างละตัว เพราะว่าเขา call double รีทัสเกลเลอร์ลงมาข้างหน้า สอง ตัวใช่ไหมล่ะ ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไร ผมเห็นว่าเขารู้ว่าเมกุมิจะแห่เขาเลยตัดบอร์ด ที่จริงมันไม่ใช่ครับ ที่ผมรู้ก็คือมิจิรุเนี่ย รู้ตั้งแต่ตอน stand up แล้วว่าเมกุมิจะโถมต้นเกมก่อนหน้านั้น ก็เลยพยายามกัก dam แล้วไปปล่อยเอาหลังๆ ไอสิ่งที่คิดว่าจะการ์ดไม่พอเพื่อให้เสียมือน้อยที่สุด เพราะแมกโนเลียจะมีจุดอ่อนก็เลยก็คือ rear guard ถ้าเกิดเราตก dam แล้ว trigger ตก dam ไม่ไม่ว่าจะใบเดียวหรือสองใบเนี่ย rear ค่อนข้างวิ่งยากหรือค่อนข้างจะปาใบเดียวอยู่ ครับผมทำให้มิจิรุเนี่ยเริ่มป้องกันง่ายขึ้น แล้วพอมิจิรุเขาไล่ ride เป็นเกรดสามครั้งแรกเนี่ยเขาก็แค่ออกหมัดหมัดยับยับไปเลย แต่ถึงแต่แต่เขาถอด soul สี่เพื่อให้เมกุมิเสียมือนะ แล้ว พอถึง turn เมกุมิเนี่ยเมกุมิก็ ride เป็นแมกโนเลียเอลเดอร์นะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมกุมิก็แห่ทั้งบอร์ดเลยครับ มันจะมีตัวช่วยหงาย dam แล้วก็ตัวที่ทำให้พลังมันเพิ่มขึ้นได้เยอะๆ แล้วประเด็นคือตอนนั้นมิจิรุเขาเขาไม่ป้องกัน แต่ว่า damage น้อยมากๆเลย เมกุมิเนี่ย triple drive ออกออก double cri นะครับทำให้มิจิรุเนี่ยคือเด้งไป เด้งขึ้นสี่ damage เลยครับผม แต่ว่าไอ damage ใบที่ สาม ที่มิจิรุเช็คได้มันออก front trigger ทำให้ rear guard อีก ห้า ใบค่อนข้างวิ่ง แล้วมิจิรุปามาป้องกันง่าย จนกระทั่งตอนสุดท้ายตัวสุดท้ายเลย มิจิรุโดนรีดมือลงไปเรื่อยๆ จนเหลือแค่ สอง นะครับผม เมกุมิก็ประกาศโจมตีมิจิรุ perfect guard นะครับ ไม่ปล่อย dam ที่ ห้า ด้วย แล้วเมกุมิก็แบบเฮ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วถอดใจแล้วอ่ะคือตีไปตั้งขนาดเนี้ยแล้วมือเมกุมิประมาณห้าใบหรือหกใบจำไม่ได้แล้ว แต่ผมดูรวมกันแล้วอ่ะ มัน shield ที่จะป้องกันมิจิรุได้ทั้งหมดมีห้าหมื่นเพราะว่ามันจะมีออเดอร์ที่อยู่บนมือด้วยนะครับผม แล้วตอนนั้นแหละ อีกอีกใบหนึ่งมันจะเป็นเกรดสองแล้วแล้วรวมกันมันได้ทั้งหมดมันเป็นห้าหมื่นเพราะมี trigger ด้วย แล้วมิจิรุ persona ride และ call เจ้าตัวของ sup ของบาโรแมกเนสมาที่เขาบอกว่าเห็น soul charge แล้วเขาจะบวกห้าพันตามจำนวนชาร์จ ตามจำนวนการ์ดที่ soul charge นะครับ อืม นั่นแหละ เป็นของเสริมบาโลนะ แต่ว่าเอามาทำในเจเวล <laughs> นั่นนั่นแหละครับผม ก็คือเขาก็ปั่น wave ไปเรื่อยๆ หลังจาก Persona ride แล้วคือเขาเขา call Power Gem กับไอตัวเกรดสามที่ที่มันหน้าเหมือนแวมไพร์แต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ spoil skill มา แล้วผมเห็นเขาจั่วได้ล็อกอากูนนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาทิ้งไปหรือเปล่า น่าจะทิ้งคู่กับ Perfect Guard ไปแล้วมั้ง หรือไม่ก็ปล่อยไปอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่า damage check แล้วก็โดนทิ้งไป เหมือนมิจิรุรู้ว่าล็อกอากูนเนี่ยคืออาจจะไม่ได้ใช้ ผมเนี่ยยังไม่เห็น spoil skill ของล็อกอากูนไม่แน่ใจว่ามันจ่าย cost เปลืองหรือเปล่า หรือตัวมันค่อนข้างที่จะเล่นอะไรยากหรือเปล่า มิจิรุเลยไม่เอามาตีเมกุมิ หรืออ่อนให้ก็ไม่รู้ หรือมันไม่ใช่ตอนที่ล็อกอากูนจะโชว์พลังผมก็ไม่รู้นะ แล้วตีไป สี่หมื่นหกพัน สอง cri อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าแมกโนเลียของเมกุมิตอนนี้กันได้แค่ ห้าหมื่น ถ้าเกิดกันไปหมดมือยังไงก็โดน ถ้าโดนได้เดียวยังไงก็ตาย เมกุมิก็เลยเลือกที่จะไม่ป้องกันนะครับ เพราะว่ามีสี่ dam มิจิรุก็ได้เช็คเช็ค แต่ว่ามันไม่ได้เอาให้ดู และหลังจากนั้นเมกุมิ damage check สอง cri ไม่มีอะไรเลยครับ แพ้ขึ้นหก dam ก็เลยแพ้ไป ก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่ว่ามิจิรุจะชนะนะครับผมเพราะว่าบทมันส่งท้ายมาให้มิจิรุเนี่ยโดนดัน พร้อมๆกับไลกาพร้อมๆกับอุราระอยู่แล้วล่ะครับ สักครู่นะครับ ก็ <coughs> เป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่า เอ่อต่างกันเยอะนะครับ ผมเข้าใจว่าจะมี counter fighter ที่เล่นเอาสนุกแต่เก่ง ก็มีแต่ว่า ถ้าไปเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วอ่ะเหมือนกับเราเอามือสมัครเล่นหรือไม่ก็จะพูดยังไงให้มันให้มันแบบไม่โดนว่าดีอ่ะคือ คือ คนที่มีประสบการณ์มากกว่าเอางี้แล้วกันครับเขาจะมี เขาจะมีประสบการณ์ที่มีวิธีรับมือมีวิธีแก้และวางแผนดีกว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเสมอครับทำให้รู้ว่ามิจิรุเนี่ยเขาเก่งแค่ไหนแล้วผมก็ไม่แปลกใจแล้วครับว่าทำไมได้แชมป์เพราะว่าผมจากที่ดูกันที่เขาอ่านเกมเนี่ยเขายิ่งกว่า ไคโทชิกิไคคุงอีกนะครับผม ก็น่าสนใจมากๆนะครับเอ่อดราเจเวลเนี่ยผม pre-complete สีไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมศูนย์เจ็ดมาเมื่อไหร่ผมจัดแน่ๆจริงๆตอนนี้ก็จัดตอนศูนย์หกตอนที่ทำรวมกับโมทิสเอาไว้อยู่เหมือนกันแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่กล้าทำโปรไฟล์เพราะว่ารู้สึกว่ามัน เอ่อผมไม่รู้ว่าแถบนอก turn มันใช้ได้หรือเปล่าแล้วเหมือนเห็นมีดราม่าอะไรในกลุ่มแวนการ์ดด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้อยากทำอะไรมากมายแต่โดยรวมๆแล้วตอนนี้มันมันยังไม่ค่อยเก่งแต่มันก็เล่นได้ถ้าเกิดมือฝ่ายตรงข้ามน้อยอ่ะตัดกลับมาที่การ์ตูนกันก่อนนะครับผมก็ คุระระกับยูยูก็มาบอกเมกุมิว่าทำได้ดีแล้วสู้ได้ดีแล้วแต่ตอนนั้นเมกุมิเขาไม่โอเคแล้วอ่ะเขาบอกว่าเออ ขอโทษนะ ขอ ขอไปฉันเพลียๆขอเข้าห้องนะ อ่าดูก็รู้ว่าเขาเสียใจเพราะว่าเขาอยากจะก้าวข้ามมิจิรุเพื่อจะเหมือนก้าวข้ามดันจิ อืมก็เข้าใจความรู้สึกเขานะครับผมแล้วก็ผมไปเห็นบอร์ดตารางมาก็คือลิคุแพ้คุณพ่อไปคุมาโทริลิคุที่เล่นแฟลกเบิร์กครับหลังจากแพ้พี่โทยะไปแกก็ไปแพ้ลิเออไปไปแพ้คุณพ่อเสร็จแล้วคุณพ่อเนี่ยผมว่าตัวเต็งเข้ารอบต่อต่อไปเนี่ยโทยะแข่งแล้วโทยะก็ชนะน้องฮิมาริไปซะงั้นไม่ได้เห็นเนชั่นชมพูอีกแล้วนะครับผมส่วนตัวผมไม่ได้อะไรแต่เพื่อนผมนี่ซีเรียสค่อนข้างนะเพื่อนมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งของผมที่มันติดสีชมพูอ่ะมันซีเรียสว่าทำไมน้องฮิมาริไม่ออกแล้วก็เพื่อนผมที่มันคลั่งไอ้โทยะอะนะ มันก็บอกว่าทำไมไอ้โทยะไม่ออกเลย <laughs> นะครับผมโอเคครับตอนต่อไปผม รู้สึกว้าวมากๆเขาเปิดตัวนะครับคิโยคุระไทโซนะครับผมที่เล่นแวมไพร์อวกาศ ซี อี โอ ของเรานั่นเองนะครับขวัญใจผู้หญิงสาวๆทั้งหลายนะครับผมกับพรีแว่นท็อกซิกไรกะนั่นเองนะครับโคชิบะไรกะปะทะคิโยคุระไทโซนะครับผมประธานนักเรียนปะทะประธานบริษัท ซี อี โอ เจอคนปากแซบยูทเบิร์กปะทะไอตัว ซี อี โอ น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมทำไมมันอยู่บลันเกตผมก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็มาอยู่ดักมันมันมันน่าจะเหมือนดาร์กสเตทอะแต่ว่ามันอยู่บลันเกตเพราะว่าให้ดาร์เจเวลเข้าไปโอเคไม่เป็นไรนะครับจริงๆเนี่ยผมชอบเด็กยูทเบิร์กนะแต่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมอยากเล่นดาร์เจเวลมากกว่าเยอะครับและคือด้วยความที่ผมชอบยุทธเบิร์กนะแต่ว่าจริงๆผมเชียร์ ซี อี โอ นะเพราะว่าผม ผมอยากเห็นไรกาแพ้บ้าง <laughs> โอเคนะครับผม ก็ไม่รู้จริงๆ ตอนนี้ว่าใครจะชนะ แต่ผมเชียร์ ซี อี โอ นะครับผม โอเคครับทุกคน เนื้อหามันไม่ได้มีอะไรมากก็แค่เอาการคาดเดาเกมมาให้ทำให้รู้ว่าคนเราสามารถชนะได้ถึงไม่มีการพลิกเกมก็ตามนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายสวัสดีครับ
大丈夫よ。